ครับน้าโหน่งสระแก้วนะครับ ก็มีรอกเข้า1ตัวนะ เป็นฟิชเทคคอบบร้าลิมิเต็ดนะครับ ส่งล้างซ่อมนะครับ เช็คระบบ ดูสภาพรอกนะครับ คือเนี่ยแห้งๆเลยนะครับ แล้วก็เลอะๆเลยสภาพอาการพังก็คือเนี่ยครับ แขนหมุนแต่ว่าตัวเรียงสายไม่ออกซ้ายออกขวานะครับ แล้วก็รอกที่ค่อนข้างที่จะหมุนแล้วมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะครับ สกปรกมาก โอเค เดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวมาชมกันครับร้อยนะครับผ่าออกมาแล้วนะครับ ดูสภาพนะครับ ดูตัวแท่นดันนะครับ ชุดภายในนะ ดูตาม แป้นกดเนี่ย ตามเฟืองนะครับ คือจระบีดำ นี่ครับ แผ่นลงแผ่นรองลูกปืนยังไงก็ไม่ลื่นนะครับรอกตัวเนี้ยก่อนส่งมายังไงก็ไม่ลื่นนะครับ ดูตัวหนอนนะครับ เฟืองแกนตั้งเฟืองแกนตัวหนอนชำรุดนะ เห็นไหมครับ ฟันเอียง ฟันเอียงชัดเจนนะครับ ตอนนี้ฟันหักเลย ตรงที่คีบไว้นะครับ ฟันหักเลย แล้วก็ตัวหนอนพังนะครับ เขาควายไม่มีมา ดูชุด body นะ เละนะครับ ถอดล้างให้ทุกซอกทุกมุมนะครับ ปืนกลับครับดำปีเลย โอเคครับ เดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวมาดูกันดูลูกปืนแกน spool นะครับ โอเค ลื่นไม่ลื่นเดี๋ยวมาดูนะครับ น้าโหน่งสระแก้วนะครับ ส่งงานล้างเช็คระบบนะครับ เป็นรอกฟิชเทคคอบบร้าลิมิเต็ดนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะครับ สภาพรอกตอนมาถ่ายคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็พัง หมุนไม่ได้นะครับ มีอาการสากขึ้นมือ รอกติดติดขัดขัดนะครับ ก็ทำการเช็คนะครับ ก็เปลี่ยนเฟืองแกนตั้งเฟืองแกนตัวหนอนนะครับ แล้วก็เป็นเฟืองตัวหนอนนะครับ เขาควายไม่มีมา แต่แล้วก็ผมก็หาเขาควายใส่ให้นะครับ เป็นของแท้เบิกศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ใส่เข้าไปในตัวรอกให้เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นแผ่นยางนะครับ แผ่นลูกยางรองนะครับ ฝั่งปรับคอน spool นะครับ ที่ว่ามันยุบมา ก็ทำการใส่ให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ อาการต่อมาก็เละๆหมดเลยนะ ผมถ่ายคลิปไว้อยู่นะคลิก ตัวประคอน spool ไม่ดังนะครับ แก้ไขให้ดังๆแล้วนะครับ คลิกเสียงสตาร์แด็กนะครับ ดังปกตินะครับผ้าเบรกเนียนทั้ง4แผ่นนะครับ แล้วก็ตัวคลิกเสียง ของ ผ้าเบรกนะครับ คลิกเสียงเวลาปลาลากมันไม่ค่อยดังนะครับ ผมก็ดัดองศาให้ใหม่นะครับ ดังลั่นๆอย่างนี้เลย ทีนี้มาเช็คที่ระบบเบรกนะครับ เบรกไม่สะดุดนะ เบรก smooth นะครับ เบรกแน่นแล้วครับลูกปืนกลับล็อกสนิทนะครับ ภาพเนี่ยเละๆเลยนะครับล้างเคลียร์ให้นะครับสะอาดสะอาดทุกจุดนะครับตัวสปริงปีกกานะครับสับปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับสปริงชุดดันไม่คดไม่งอทั้ง2ตัวนะครับตัวแท่นดันเริ่มมีรอยยุบบ้างแต่ก็ยังสับปกติยังไม่ผลต่อการใช้งานนะครับเฟืองแกนตั้งเฟืองแกนตัวหนอนนะครับเปลี่ยนของแท้เบิกศูนย์ให้เขาควายตัวหนอนก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวลูกปืนเนี่ยสากดำนะครับสากสะดุด เละๆมาเลยนะครับแก้ไขให้แบบนี้เลยนะ ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับล้างกับน้าหนุ่มไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเปิดคอนสักหน่อย เปิดคอนสักหน่อยนะครับแล้วก็ตัวเฟืองเนี่ยตัวเฟืองก็ถือว่าโอเคนะกลับมานุ่มได้ที่แรกเนี่ย สากๆเลยเพราะว่าจระบีมันดำจระบีขาดนะครับตัวพินินเกียร์มีรอยขีดข่วนบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังเนียนๆอยู่ใช้งานจริงอาจจะมีไอ้สากๆบ้างนิดหน่อยนะครับตามภาษาที่ว่าเฟืองมันเริ่มชำรุดนะครับตัวลูกปืนแกน spool เนี่ยดำนะครับไม่มีความลื่นแน่นอนทั้งตัวรอกเนี่ยคือมันเยิ้มจระบีและจระบีก็สกปรกมากนะครับฝั่งปรับความลื่นก็เหมือนกันนะครับก็ล้างแก้ไขเคลียร์ลูกปืนให้ใสๆสะอาดนะครับอะไหล่เช็คให้หมดแล้วนะครับก็ถือว่าตีไปก็เอากลับไปใช้เนี่ยก็ใช้งานได้นะครับอยู่ที่การดูแลรักษาของเราด้วยใช้งานได้ปกติเนี่ยครับจับหมุนเนี่ย smooth มือนะจับหมุนเบาๆเลยนุ่มๆมือนะครับไม่มีแบบขึ้นมือเลยนะ spool วิ่งเงียบนะครับ เซตที่ใช้ก็นี่เลยครับ Bionic นะครับ Infinity นะ ใช้เนี่ยครับลื่นๆเลยใช้นิ้วสะกิดแค่นี้พอลูกปืนวิ่งเงียบๆนะครับ ลูกปืนใต้เสาถ้าไล่เนียนนะครับแขนมันจะหมุนนุ่มๆ smooth อย่างนี้นะครับ จระบีถ้าเอาเฟืองอยู่ก็จะนุ่มๆนะครับ โอเคครับส่งงานครับ